กดเลขหนึ่งเอากด เดี๋ยวต้องเปิดสวิตช์ก่อนไหมพ่อ ไม่ต้องเหรอเอากดเลขหนึ่งนะ
อืม ตกใจกัน
เอาไม่ใช่
กดเลขหนึ่งเลขหนึ่ง กดได้ดิ
จะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย เอาน้ำแข็งมาเติมหน่อยแม่ลูกสักสองสามก้อนเนี่ยมันเย็น
เอาเดี๋ยวแม่มา ถ้าน้ำแข็งตรงเลขห้าไหมเดี๋ยว
ไม่ รอแน่มันหลัง
เดี๋ยวน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งก่อน เปิดฝาเปิดฝาก่อน
ให้พี่ใส่น้ำแข็งเอง
เดี๋ยวมันจะหลุดนะ ไม่อย่างนี้มัน อย่าดึงขึ้นไปเยอะ
ไปลิ้นดึงไหมอ่ะมาได้
ไม่มันมีอยู่มันใส่ได้มันเป็นล็อกอย่างนี้ไงบอลอย่าไปกดมันมาก มีล็อกมันอยู่ไม่ยังไม่ได้ ต้องกดลงไปก่อนต้องลงไปก่อน
ไปลิ้นอย่าไปลิ้นแก๊สเลย
ไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนี้ก่อนเดี๋ยวเราดูเราต้องดูฝาก่อนน้องฟังแม่ก่อนดูฝาเอากดเลย ต้องจับตรงนี้ด้วยจับฝาดิจับฝาไว้ พอเบื่อไหมอะตรงไหนแก้
ได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้วพ่อบอกอ้าวโอเค
ปิดปลั๊กก่อน
เดี๋ยวแม่ถอดปลั๊กก่อน
เดี๋ยวขอแม่เดี๋ยวขอพี่ด้วยนะ
อ้าวเดี๋ยวเอานี้ไปเลย
อ๋อ เชื่อยาวพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่เคยใช้
ขอไปนั่น
เอามา
แก้วมาต้องใส่แก้วใสต้องใส่แก้วใสมันถึงจะได้กินดูน่ากิน
เอาแก้วใส่แก้ว
เดี๋ยวไปขอไปด้วย
เอาแก้วนี้ก็ได้ ระวังแตกนะ เดี๋ยว
เพราะว่ามันได้คว่ำได้ก่อนไม่ต้องได้กินกัน
ดึงขึ้นเลยได้ไหม แบบนี้ใช่ไหมพ่อ เอาระวัง
ไม่ช่วยจับลูก
เบาๆลูกเบาๆ
แม่คืออะไร
ได้แล้ว
พ่อ
โอเค
ขอไปนั่ง
ไหนของน้องไปดีนะแก้วไหนอะลูก ไม่มีแก้วใส่แล้ว กับน้องไปดิ
ต้องปาน
นั่นแหละลูกนั่นแหละ
ไม่ปั่นเรียบร้อยแล้วเราปั่นเสร็จแล้ว
อ๋อได้ลาวสักถ้วยลาว
ไม่พอแล้วล่ะลูก
ได้เลยลูก
แม่จะกินเปล่า
ไม่เอา
ลูกเอา
น้องแม่จะกินเปล่าเหรอลูก
โอเคนะ